ช่องลัาขันทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของแม่นาลินวันที่2อธันวาคม2568แนวทางหาหน่อยมัดรวมวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับ3เจะ30 3 1 3สอง0 31 32 04 02และ01ชุด3ตัวตัดเล่น 530ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่นนลินบารมีมหาเฮงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ